การ CF ของที่ไทยได้ยังไงนะคะ โดยที่ตัวอยู่ที่มาเลเซียนี้นะคะ สวัสดีค่ะ การก็จะมาเล่าให้ฟังค่ะว่าการ CF ของที่ไทยได้ยังไงนะคะ โดยที่ตัวอยู่ที่มาเลเซียนี้นะคะทำยังไง เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ ทีนี้การก็เลยเห็นประกาศว่ามีการรับฝากหิ้วของจากไทยมามาเลเซียนะคะ โดยการนะคะก็ CF ของเสร็จแล้วนะคะ ก็ ให้เขาส่งออเดอร์หรือว่าส่งของที่เรา CF อะค่ะ ไปที่อยู่ของคนรับฝากหิ้วนะคะ จากนั้นเนี่ยพี่คนที่เขารับฝากหิ้วค่ะเขาก็จะรับของไว้แล้วก็ส่งมาให้เราที่มาเลเซียเป็นรอบๆนะคะ มีรอบไหนบ้างรายละเอียดอะไรยังไงก็สามารถไปสอบถามได้นะคะ เพราะว่าแต่ละที่ก็จะมีรายละเอียดหรือว่ามีเงื่อนไขที่แตกต่างกันออกไปนะคะสำหรับกล่องนี้นะคะข้างๆกันเลย ก็ค่าฝากหิ้วอยู่ที่ 700 บาทนะคะ ถ้าเกิดว่า เพื่อนๆคนไหนนะคะ อยากจะฝากพี่เขาหิ้วก็ไปตามกันได้นะคะ เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างค่ะ ไปสอบถามรายละเอียดได้นะคะ ก็เท่าที่สอบถามรายละเอียดมานะคะ พี่เขาจะส่งหรือว่าจะหิ้วสินค้ามาที่มาเลเซียนะคะ ทุกวันจันทร์ค่ะ แล้วก็จะส่งสินค้าให้ถึงมือเราก่อนวันพุธค่ะ ถ้าเกิดว่าวันพุธใครยังไม่ได้ของอะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถไปสอบถามพี่เขาได้นะคะสำหรับการก็ว่าโอเครวดเร็วทันใจมากค่ะ แล้วก็ในกล่องนี้มีอะไรบ้าง เดี๋ยวการจะเปิดให้ดูนะคะทุกคน นอกจาก CF แล้วการก็มีการซื้อสินค้าจาก Central Online ด้วยนะคะ เพราะว่าถึงเวลาแล้วที่การจะต้อง เปลี่ยนของบางอย่างนะคะ ดังนั้นก็เลยแบบไม่ได้คุ้นชินกับแบรนด์ของที่มาเลเซียค่ะ ด้วยความที่เราคุ้นชินแบรนด์ที่ไทยมากกว่า ก็เลย ซื้อแล้วก็สั่ง ให้เขาไปส่งที่บ้านคนรับหิ้วแล้วก็ส่งมาให้การค่ะ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะ ก็จะเริ่มแกะแล้วนะคะทุกคน เริ่มแล้วนะ เริ่มแล้วนะ จริงๆอะค่ะ ได้มาตั้งนานแล้วนะคะ แต่ว่าการยังไม่ได้แกะ เอาไว้แบบว่าถ่ายวิดีโอนะคะ แล้วก็มาแบ่งปันประสบการณ์กัน เนี่ยทำเพื่อทุกคนเลยนะเนี่ย เปิดดูพร้อมกัน การยังไม่ได้ดูสินค้าข้างในเลยว่าแบบมายังไงมีอะไรบ้าง ถ้ารู้อย่างนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สำหรับกล่องนี้นะคะ พี่เขา ให้ Lalamove มาส่งให้นะคะ ค่าจัดส่งอยู่ที่ 18 ริงค่ะ อันนี้เราจ่ายเองนะคะ ค่าจัดส่ง ส่วนค่าหิ้วของก็คือ 700 บาทค่ะ ก็คือจะแยกกันนะคะ ไม่ได้รวมค่าหิ้วของกับค่าจัดส่งสินค้าจากที่ลงสินค้าแล้วก็ส่งมาที่เนี่ยค่ะ ก็คือจะไม่ได้รวมนะคะ แยกกันค่ะ มีอะไรบ้าง อุ๊ย ตื่นเต้น คือได้มานานแล้วนะคะ แต่ยังไม่เปิด ก็เลยแบบรู้สึกตื่นเต้นนิดนึงค่ะ นี่นะคะ เป็นของทั้งหมด ที่หิ้วมา เต็มกล่องมากค่ะ อันนี้ชิ้นแรกนะคะ ชิ้นแรก อันนี้จะเป็นเสื้อผ้าค่ะ CF มา อันนี้ก็เป็นเสื้อผ้าเหมือนกันนะคะ ที่นี่ก็มีขายแหละ แต่ว่าเราก็อยากแบบว่าใส่เสื้อผ้าที่มันเป็นแฟชั่นของคนไทยอะค่ะ แล้วก็อันนี้นะคะเป็นสินค้าที่การสั่งจาก Central Online ค่ะ อันนี้เหมือนกันค่ะ โอเค อันนี้นะคะก็คือจะเป็นของทั้งหมดที่ฝากหิ้วมานะคะ ทุกคนก็ต้องเป็นแหละอะไรนะ เสื้อผ้าเต็มตู้แต่ไม่มีเสื้อผ้าใส่นะคะ ชิ้นที่หนึ่งก็เป็นเสื้อผ้าค่ะ โหย ยังไม่หมดอีกนะคะทุกคน แล้วก็ชุดเดรสอีกหนึ่งค่ะ อันต่อมานะคะก็คือจะเป็นชุดชั้นในค่ะ ขออนุญาตไม่แกะนะคะ เปิดออกมาหมดแล้วนะคะ แล้วทั้งหมดก็คือของที่การ CF มาแล้วก็ฝากหิ้วมาที่มาเลเซียค่ะ เพื่อนๆมีวิธีการ CF ของที่ไทยยังไง สำหรับคนที่อยู่ต่างประเทศก็มาแชร์กันได้นะคะ หรือมีขนส่งแบบไหนที่ราคาย่อมเยาก็เอามาแบ่งปันกันได้ค่ะ สำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ บ๊ายบาย